เทรนด์ของการขึ้นดอกเบี้ยจากนี้มันค่อนข้างชัดเจนเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่อง fund flow จะไหลออกนะครับแต่การที่
ครับ
เงินเฟ้อ ของสหรัฐอเมริกาที่รายงานออกมาสูงกว่า target ของเขา ในระยะอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยอันนี้น่ากลัวกว่าเพราะฉะนั้นจริงๆครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยต่อเนื่องถึงต้นเดือนมีนาคมเนี่ยต้องเริ่มระมัดระวัง
ครับ คุณเอกมองยังไงกับการที่ต่างชาติเริ่มขายสุทธิให้เห็นเป็นวันแรกในรอบหลายวันเมื่อวันศุกร์นะครับจะเป็นแค่ก็เทคกำไรบ้างหลังจากมีกำไรมานะเป็นเรื่องปกติหรือว่า เขาเก็งอะไรกับท่าทีของเฟดในการจัดการกับเงินเฟ้อหรือเปล่ามันเกี่ยวกันไหมครับคุณเอกถ้าเกี่ยวเกี่ยวยังไงช่วยโยงให้เห็นหน่อยได้ไหมครับคุณเอกครับฟันโฟที่เริ่มขายเมื่อวันศุกร์กับท่าทีของเฟดในการจัดการกับเงินเฟ้อครับคุณเอกครับ
ครับ ครับก็มอง2มุมนะครับถ้าเรื่องของ Fund Flow ผมอยากให้มองว่าแรงซื้อของต่างชาติเหมือนน้ำท่วมบ้านเรานะฮะ เวลาน้ำลดเนี่ยมันไม่ได้หายไปหมดนะครับมันก็ยังมีติดมือบ้างนะครับยังมีขังอยู่บางพื้นที่บ้างนะครับนักลงทุนต่างชาติเวลาเข้ามาซื้อเนี่ย ส่วนมากเนี่ย ต่อให้เรามองเขาว่าเข้ามาเก็งกำไรระยะสั้นแต่เขาก็ไม่ใช่ลักษณะของการเก็งกำไรระยะสั้นเหมือนรายย่อยบ้านเรานะแต่มันไม่ได้สั้นขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการลงทุนเขาก็ค่อนข้างจะมี period พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น ต่อให้มีการไหลออกแต่คงจะไม่ใช่การไหลออกประเภทแบบโครมเดียวแล้วออกไปทั้งหมดเลยจากที่เพิ่งเข้ามานะครับก็น่าจะยังคงมีอยู่บ้างแต่ถามว่าความกังวลตรงนี้ยังมีอยู่ไหมมีอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ไหลออกไปทั้งหมดเนี่ยแต่ว่าผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะมีการไหลออกไปบ้างนะครับมุมมองต่อเฟดเนี่ยนะครับเรายังมองเหมือนเดิมนะครับก็คือช่วงของเดือนเมษาเดือนมีนาคมนี้นะครับวันที่15 16มีนาคมนี้ที่จะมีการประชุม FOMC เนี่ยเราก็คาดว่าเฟดน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ย 0.5% นะครับส่วนเรื่องของการทำ QT นะครับหรือการลดขนาด balance sheet เนี่ยนะครับน่าจะเกิดขึ้นในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับน่าจะมีการส่งสัญญาณในรอบการประชุมเดือนกรกฎาคม แล้วก็น่าจะเริ่มทำในช่วงของเดือนกันยายนนะครับอันนี้ยังเป็นมุมมองของเรายังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับแน่นอนว่าการประชุมที่จะเกิดขึ้นเนี่ยถามว่าคนจับตามองเรื่องอะไรบ้างก็แน่นอนเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าจริงๆทางประธานเฟดสาขาลุยเซียนาเนี่ยโอ้โหท่านนี้บูน่าดูนะครับว่าภายในกลางปีเนี่ย
อืม
1% อย่างน้อยต้องขึ้นมาก่อนนะครับเหลือการประชุมจากนี้ไปถึงกลางปีเนี่ยนะครับแค่3ครั้งเท่านั้นเองนะครับถ้าจะขึ้นจาก0เป็น 1% เนี่ยโอ้โหอย่างน้อยๆเนี่ยในรอบต้องมีรอบใดรอบหนึ่งนะฮะที่ขึ้นสัก 0.5% ถือว่า aggressive มากมุมมองแบบนี้นะครับใน consensus เนี่ยบางทียังแตกนะบางคนอาจจะให้จำนวนครั้งเยอะ แต่จะกระจายขึ้นทีละ 0.25 บางคนให้จำนวนครั้งน้อยแต่ขึ้นแค่ 0.5 แค่ครั้งเดียวก็ยังกระจายอยู่แต่ล่าสุด JP Morgan ไม่รอใครละนะครับ Bank of America เนี่ยปรับขึ้นมาเป็นเจ้าแรกนะครับว่าจะขึ้นดอกเบี้ยปีนี้7ครั้ง JP Morgan ล่าสุดปรับขึ้นมาเป็น9ครั้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มตอนนี้นะครับ 3-4 ครั้งเลิกพูดละตลาดนะครับขึ้นไปเล่นที่ 5-6 ครั้งขึ้นไปละเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเทรนด์ของการขึ้นดอกเบี้ยจากนี้มันค่อนข้างชัดเจนเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องฟันโฟจะไหลออกนะครับ แต่มันมีสถิติ มีการรายงานตัวเลขด้านเศรษฐกิจที่สำคัญในช่วงของเดือนมกราคมออกมาทั้งฝั่งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ฝั่งจีน ซึ่งทำให้เราหันมามองอีกครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะหรือเฟดเนี่ยอาจจะไม่ขึ้นถึง 0.5% ก็ได้นะครับคือมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น
ในครั้งแรก
ในครั้งแรกใช่
หมายถึงในครั้งแรก
ในครั้งแรกนะครับอาจจะขึ้นไม่ถึง 0.5% เพราะหนึ่งเนี่ยก็คืออย่างที่เรารายงานอย่างที่เราทราบกันก็คือสหรัฐเนี่ยรายงานตัวเงินเฟ้อออกมา
เพราะ เพราะเพราะ เพราะ
เพิ่มขึ้นมากกว่าคาดที่เราเคยบอกว่าเอ๊ะตัวเลขราคาน้ำมันขึ้นการจ้างงานขึ้นโอกาสออกมาจะสูงกว่า consensus มีอยู่แล้วแล้วก็ออกมาจริงด้วยสูงกว่า consensus นะครับออกมารายงานออกมาล่าสุดคือ 7.5% นะครับแต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับดัชนีภาคการผลิตของจีนนะครับคือจริงๆตอนนี้โลกเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดนะจีนเป็นผู้ผลิตสหรัฐอเมริกาเป็นผู้บริโภคนะครับ
ครับ
จีนเนี่ยเป็น leading indicator เลยนะครับของเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นในสหรัฐ ตัวเลข PPI ของจีนที่รายงานออกมาเดือนมกราคมเนี่ย 9.1 ยังเพิ่มขึ้นนะแต่เพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลง
ครับ
นะครับจากเดือนธันวาคมในปี 64 ตอนนั้น 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงซึ่งตรงนี้ผมมองว่าอย่างน้อยๆในช่วง3เดือนข้างหน้า PPI ตัวนี้จะไปสะท้อนที่ CPI ของสหรัฐอเมริกาให้อ่อนตัวลงได้
ครับ
ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้เอ๊ะเฟดอาจต้องหันมา ชะงักนิดนึงแล้วว่าเอ๊ะหรือเราจะต้องขึ้นถึง 0.5% หรือเปล่า แต่ถามว่าตอนนี้น้ำหนักเนี่ยมันเป็นยังไงถามว่าเมื่อกี้เราเกริ่นในช่วงต้นรายการเนี่ยเราบอกเฮ้ยเรายังมองอย่างนี้อยู่นะ
อืม
0.5% แต่ใช่ 0.25% เนี่ยน้ำหนักมันเริ่มเพิ่มขึ้นในระยะสั้นๆ ไปดู Fed Watch นะครับ
อืม
Fed Watch 2 ของ CME Group เนี่ยนะครับ
ครับ
เขาลดน้ำหนักในการที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย 0.5% ในเดือนมีนาคมนี้ลดน้ำหนักลงมาหน่อยหนึ่งนะครับจากเดิมที่เคยเชื่อมั่นว่าถึง
อืม
30-40% ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย 0.5% นะครับตอนนี้เราอยู่แค่
ครับ
10 กว่าเปอร์เซ็นต์เองไม่ถึง 20% ละนะครับแต่ถามว่าทั้งหมดเนี่ย indicator ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นแค่สิ่งที่ตลาดเนี่ย concern กัน เป็น meaning ของตลาดที่ตีความ
ครับ
แต่ถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทำไมผมถึงให้น้ำหนักว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย 0.5% เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ตามทฤษฎีนะครับ การขึ้นดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยมันแทบจะไม่มีผลอะไรกับเงินเฟ้อเลย นะครับไม่มีผลอะไรกับเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำนะครับแต่การที่
อืม ครับ ครับ
เงินเฟ้อ ของสหรัฐอเมริกาที่รายงานออกมาสูงกว่า target ของเขา ในยะอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยอันนี้น่ากลัวกว่า
ครับ
target ของเฟดเนี่ย 2% เองรายงานออกมาเดือนล่าสุด
อืม
7.5 คือถ้าวันนี้ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยผมว่าลำบาก
ครับ ครับ
อันนี้เป็นความน่ากลัวมากกว่าผมก็เลยคิดว่า ต่อให้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นที่จะปรับเพิ่มแค่ 0.25 แต่ผมก็ยังเชื่อมั่นมากกว่าว่าน่าจะเพิ่มขึ้นที่
ครับ
0.5 ซึ่งถ้าเป็นแบบเนี้ยโอ้โหโอกาสที่เงินจะไหลออก จากภูมิภาคนี้มีค่อนข้างจะสูงที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนมีนาคม
ครับ ครับเพราะฉะนั้นขมวด จากมุมมองที่คาดว่าเฟดจะออกเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าจะใช้ยาแรง กลับมาที่ FundFlow คุณเอกกำลังจะมองว่ามีโอกาสสูงที่ไม่ใช่แค่ขายวันศุกร์หรอก มีน้ำหนักมากขึ้นที่จะเห็น FundFlow ไหลออกจาก Emerging Market รวมถึงตลาดหุ้นบ้านเรามากขึ้นจากนี้ไป อย่างนั้นใช่ไหมครับคุณเอกอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับมีความเป็นไปได้ครับเพราะฉะนั้นจริงๆครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยต่อเนื่องถึงต้นเดือนมีนาคมเนี่ยต้องเริ่มระมัดระวัง
ครับ
นะครับโดยเฉพาะหุ้นที่ขึ้นมาสูงๆแพงๆเนี่ยนะครับ
อืม ครับ ครับระวัง FundFlow ไหลออกนะหลังจากขายให้เห็นเป็นขวัญตาแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวใหญ่ๆหุ้นหลักๆที่เคยขึ้นจากที่ต่างชาติซื้อต่อเนื่องมา 8-9 วันเนี่ยระวังโอกาสมีย่อนะครับมีโอกาสสูงที่จะเห็นเช่นนั้นนะครับ Basic to Digital Assets โดยท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์ค้ำชูนะครับ รอบสดจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 29 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไป สนใจเชิญครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักครับ ท่านที่สนใจทั้งคอร์สใหม่และอยากจะไปชมย้อนหลังคอร์สเดิม ก็สามารถติดต่อทางแอดมินด้วย จะมีราคาพิเศษให้นะครับ